สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TMN Special กับดิฉันดุลดาพันศักดิ์ค่ะ ในวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดบุญกัญจนารามนะคะ กับงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 ประจำปี 2558 ค่ะ ซึ่งถูกจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆ ปีเลยนะคะสำหรับงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 ค่ะ ถือได้ว่าเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ โดยมีความเชื่อมาจากทางศาสนาพราหมณ์ผสมผสานกับพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองค่ะ สำหรับงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 นะคะ จุดมุ่งหมายหลักๆ เลยค่ะ ก็เป็นการมารวมตัวกัน เพื่อที่จะทำบุญนะคะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติ หรือว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะสำหรับภาพบรรยากาศภายในงานบุญสารทเดือน 10 ในปีนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างติดตามชมได้ในรายการ TMN Special วันนี้ค่ะ
โอ้ตนยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหล หลากมา เมื่อน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณณัฐวุฒินินวิเศษนะคะ เล ขาสมาคมชาวใต้จังหวัดชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอยากให้คุณณัฐวุฒิพูดถึงหน่อยค่ะ เกี่ยวกับงาน วันนี้นะคะ บุญสารทเดือน10ซึ่งปีนี้ถูกจัดเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
สมาคมชาวใต้ชลบุรีนะครับได้จัดงานเดือน10ติดต่อกันมาเป็นปีที่32แล้วครับ
โอ้ 32แล้ว
ครับ
แล้วปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆยังไงบ้าง
สมาคมชาวใต้ชลบุรีก็ได้ ดำเนินการจัดงานเดือน10ในแต่ละปี รูปแบบคล้ายๆกันแต่ว่าปีนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับก็จำนวนคนมากขึ้นแล้วก็ต้องมีกิจกรรมอะไรมากขึ้นนะครับทั้ง มีดนตรีมีมโนรามีลำวงอะไรพวกนี้นะครับมีหนังตะลุง
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ได้จัดนิทรรศการนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้แขกที่มาในงานนี้ได้รู้ว่า เดือน10นะครับหรือศาสตร์เดือน10เนี่ยมันมีความหมายยังไงที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ท่านที่มาเที่ยวในงานนี้ก็จะได้มาดูในซุ้มนิทรรศการว่าความหมายของเดือน10มันคืออะไรนะครับเรามีทั้งวีดีทัศน์วีดี
ค่ะ
แล้วก็มี เครื่องหมายมีขนมอะไรทุกอย่างที่เราเป็นสัญลักษณ์ของเดือน 10นะจัดโชว์ไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะเรียกได้ว่าจริงๆแล้วก็มาได้พี่น้องชาวไทยของเรานะคะทุกจังหวัดเลยสามารถที่จะมาได้ไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนก็ตามนะคะสามารถมาเรียนรู้นะคะประเพณีวัฒนธรรมของชาวใต้ของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะคะอย่างตรงนี้เองก็จะมีบอกหมดเลยนะคะว่าประวัติเป็นยังไงนะคะรวมไปถึงขนมที่เป็นมงคล
ครับ บอกหมดครับ ครับมีความหมายของเดือน10
ค่ะ
แต่ละอย่างมันมีความหมายอะไรบ้างแล้วก็จะบอกหมดเลยครับ
สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่เลยนะคะนอกจากนี้เห็นว่ามีให้ทำบุญด้วย
ครับผม ครับ
นะคะ
ก็มีทำบุญมีเขาเรียกว่าทำบุญตายายนะครับทำอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งบางทีมันมีสองอย่าง
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตไปแล้วมีญาติกับไม่มีญาติ
ค่ะ
ถ้าไม่มีญาติเราก็จะเรียกว่าเปรต แต่ถ้ามีญาติเราจะเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลให้
อืม
ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษครับผมครับ
นี่ค่ะ ก็คือสามารถมารวมตัวกันทำบุญนะคะเพื่อความแสดงความกตัญญู
ครับ ครับ
นะคะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณณัฐวุฒิฝากอะไรถึงพี่น้องชาวใต้นะคะหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ขอเรียนให้ทราบว่าสมาคมชาวใต้นะครับได้จัดงานนี้มาเป็นเวลา30กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ บางท่านเนี่ยนะครับอยู่ในเขตต่างจังหวัดออกจากบ้านมาเป็นเวลา 3-40 ปีไม่เคยเจอนะครับบางทีมาเจอในงานเดือน10เนี่ย
ค่ะ
หลายคนแล้วครับที่เห็นแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กันด้วยความดีใจนะครับว่าถ้าไม่มีงานเดือน10เราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับพอมาเจอในวัด โอ้โหร้องไห้ดีใจกอดกันก็หลายหลายทุกปีเรามีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งระยองชลบุรีนะฮะ
ค่ะ
จันทบุรีก็บางทีก็มาที่นี่เพราะงานเรานี้จัดถือว่า
อืม
ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยนะงานเดือน 10นะเราจัดได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คิดว่าปีต่อๆไปเราก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่มากกว่านี้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็สามารถมาร่วมงานกันได้ถ้าปีนี้พลาดก็ไม่เป็นไรก็มาปีหน้าก็จัดได้ทุกๆปีนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่มีความอบอุ่นด้วยนะคะได้มาพบปะพูดคุยกัน
ครับ ได้ครับ ครับผม ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้โอ ปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
ตอนนี้นะคะแนนพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านค่ะที่มาร่วมงานบุญสารทเดือน10ของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถามชื่อหน่อยแนะนำตัวเองสักนิดนึงชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่อ้อยค่ะ
พี่อ้อยเป็นคนใต้หรือเปล่า
คนใต้100% เลย
จังหวัดอะไรนี่
จังหวัดสตูลนี่
จังหวัดสตูลนะคะแล้วพี่อ้อยอยู่ที่เมือง พัทยานานหรือยัง
นานแล้วประมาณสัก30 ปีได้แล้ว
30 ปีได้แล้วใช่ไหมคะวันนี้มาร่วมงานบุญสารทเดือน10รู้สึกยังไงบ้าง
สนุกดีมาหากินขนม
ค่ะ
มาหาของอร่อยกิน
ปกติมาทุกปีเลยหรือเปล่านะคะแล้วชอบกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหม
ทุกปีเลยค่ะ ชอบมากชอบที่ทิพย์มณีเขามาเป็นสปอนเซอร์นี่แหละ
อ๋อ ดีใจนะคะอ๋อชอบใช่ไหมคะปกติดูรายการของ
ดูรายการที่เพราะว่าเคเบิลที่บ้านก็ทิพย์มณีค่ะ
อ๋อเป็นลูกค้าของเรานะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นเลย
ใช่ค่ะ แฟนพันธุ์แท้
นะคะเดี๋ยวฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ได้มาร่วมงานบุญสารทเดือน10ในปีนี้เดี๋ยวพูดเชิญชวนให้มาปีหน้าก็ได้เนาะ
ถ้าใครไม่มาปีนี้จะเสียใจนะของกินอร่อยงานเขาก็ใหญ่โต
ค่ะ
พี่อ้อยก็ทำงานชุมสายนะคะชุมชนชุมสายเป็นกรรมการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว
อิทังโนยาตินังมาตาปิตานังเทวตานังเปตานังอัตตานังสัพเพสังกัตตานังชีวิตังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กระผมนายสมศิลป์ทิพณี นายกสมาคมชาวใต้ชลบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน ประเพณีบุญสารทเดือน10เป็นประเพณีของงานบุญของชาวใต้ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชน และญาติที่ล่วงลับไปแล้ว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเชิญท่านวิทยาบุญปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานบุญสารทเดือน10ประจำปี 2558 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ประเพณี งานประเพณีบุญสารทเดือน10นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของ พี่น้องชาวใต้ นะครับ ซึ่งในจังหวัดชลบุรี เรามีสมาคมชาวใต้จังหวัดชลบุรี และก็ชมรมชาวใต้ในชุมชนต่างๆ ในอำเภอต่างๆเรียกว่าหลายหลายแห่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเข้มแข็งของพี่น้องนะครับที่มีภูมิลำเนาเกิดทางภาคใต้ แต่ตอนนี้มาเป็นชลบุรีแล้ว นะครับ เพราะว่า ชลบุรีของเรานั้นเป็นที่ เรียกว่าทำมาหากินที่อยู่อาศัยของพี่น้องจากทั่วประเทศมากันมากมาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีบุญสารทเดือน 10 ประจำปี 2558 ณ บัดนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ครับโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียน เสียงตบมือด้วย ครับ ขอขอบคุณท่านประธานนะฮะทั้งประธาน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณสมศิลป์ทิพย์มณีนะคะ นายกสมาคมชาวใต้ชลบุรีค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้จัดงานบุญสารทเดือน10ให้พี่น้องชาวใต้มาพบปะกันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากทราบถึง วัตถุประสงค์ค่ะสำหรับการจัดงานบุญสารทเดือน10ค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ของสารทเดือน10ก็เป็น ประเพณีวัฒนธรรมของชาวปากใต้นะครับ ผมในฐานะที่ลูกหลานของชาวปากใต้เป็นนายกสมาคมชาวใต้จังหวัดชลบุรีในถิ่นฐานชลบุรีนะครับ ก็ได้ เขาเรียกว่าส่งเสริมนะครับ สร้างสรรค์ขนบประเพณีของชาวใต้ให้ชาวชลบุรีได้รู้จักเพราะชลบุรีมีทั้งฝรั่งและคนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับการสารทเดือน10ก็ทำขึ้นมาก็ ประเพณีที่ทำก็มีประเพณีที่ทำกันมาก็คือการ ชิงเปรตนะครับมีหมรับมีร้านเปรตนะครับ
ค่ะ
คือเอาอาหารมาตามความเชื่อนะครับ เอามาให้บรรพบุรุษนะครับ มาเซ่นไหว้บรรพบุรุษกินแล้วเหลือลูกหลาน กินแล้วก็ให้พรนะครับ ลูกหลานเอามากินต่อก็จะเป็นบุญเป็นเขาเรียกว่าของดีนะครับ กินเป็นยาแล้วไปให้สัตว์เลี้ยงสมัยก่อนนะครับติดผลไม้กินนะครับ วัฒนธรรมของเราก็คือผมมีมโนราเมื่อคืนก็มีหนังตะลุงนะครับ วันนี้ก็มีมโนราที่กำลังรำอยู่นะครับ ก็เป็นการที่เอามาให้ลูกหลานแล้วก็ คนท้องถิ่นดูว่าเขารำอย่างไรมโนราหนังตะลุงเขาเล่นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ได้ ประสบความสำเร็จครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่พลาดงานบุญสารทเดือน10ในปีนี้นะคะ อยากให้ท่านฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงให้มาร่วมงานนะคะ ในปีต่อๆไป
ครับก็ งานบุญประเพณีนะครับของชาวปากใต้เราเนี่ยผมขอให้ทุกคนนะครับบอกลูกหลาน ให้เชื่อมั่นในแผ่นดินไทยให้เชื่อมั่นบรรพบุรุษของตัวเองว่าที่เรามาอยู่ได้เนี่ยเพราะบรรพบุรุษ การที่เรามาตอบแทนศาสตร์เดือนสิบเนี่ยก็เป็นเหมือนการเรามาตอบแทนบุญคุณบรรพบุรุษ
ค่ะ
ที่สร้างเรามานะครับแล้วเราก็ไม่ได้พบความรักความสามัคคี
ค่ะ
หมู่เพื่อนฝูงญาติมิตรทั้งหลายที่จัดงานขึ้นมาครั้งนี้
ค่ะ
ก็ทุกคนนะครับไม่จิตสำนึกเรื่อง แผ่นดินไทย เรื่องบรรพบุรุษไทยของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมประเพณี
ค่ะ
เรื่อง วัฒนธรรมของเราเนี่ยครับออกมาร่วมกันเยอะๆครับ
ค่ะ
เราได้เจอพี่เจอน้องเจอเพื่อนอะไรที่เยอะแยะไปหมดเลยในงานประเพณีนะครับก็ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ
ค่ะนอกจากเป็นการทดแทนบุญคุณบรรพบุรุษแล้วเรายังได้มาพบปะพูดคุยกันนะคะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ครับครับ ครับผมครับ
น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแนนพาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่ง้อของเรานะคะเดี๋ยวเรามาทักทายเขาดีกว่าสวัสดีค่ะ
ดี
พี่ง้อมาจากไหนคะเนี่ย
บ้านเดิมของผมจริงๆก็อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
พัทลุง
ครับ มาร่วมงานตรงนี้ก็เป็นเวลา4 ปีเป็นปีที่ 4นะครับผม
4 ปี นะคะทุกครั้งที่เรามางานบุญสารทเดือน10เราจะเจอพี่ง้อตลอดเลย
ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวให้พี่ง้อเล่าหน่อยมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงทำไมพี่ง้อต้องมาบุญสารทเดือน10ทุกปี
ตัวพี่เงาะเนี่ยมีความสำคัญในงานเนี่ย กรณี ก็เรียกว่าถ้าเป็นภาษาที่บ้านเขาจะเรียกว่าเป็นพรานบุญหรือพรานตก
ค่ะ ค่ะ
พรานเบ็ดพรานเบ็ดนะ
ค่ะ
คือจะเดินตกเบ็ดจะมีคันเบ็ดอยู่หนึ่งคันแต่วันนี้ก็
อา
ลูกน้องเอาไปเก็บแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
ก็จะมีถุงเงินถุงทองเนี้ยใช่ไหมเงาะมันก็จะมีด้วยเป็น ทุกอย่างเกี่ยวกับเงาะโดยตรงแต่ว่าตรงผมน่ะมันอาจจะผิดเพี้ยนมาจากเงาะนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องเกี่ยวคือมันจะเป็นก็เรียกว่า
<laughs>
เวลาตกเบ็ดนะ
ค่ะ
คนที่เขาใส่ตังเนี่ยเขาก็จะยกมือก้มหัว
อ๋อ
แล้วก็ จะเอาตังเนี่ยเหน็บมาที่เบ็ด
ค่ะ
แล้วก็ คือ ตามความเชื่อของโบราณก็ว่า คนใส่ปลาใช่ไหม ถือสายเบ็ดก็เวลา
ค่ะ
ตายไปหรืออะไรเงี้ย จะได้ขึ้นสวรรค์โดยการโหนสายเบ็ดขึ้นไปอะไรประมาณนี้
อ๋อ
และทีนี้ทุกครั้งที่เขาใส่เบ็ดนะเขาก็ จะนึกถึงครูบาอาจารย์หรือ
ค่ะ
ญาติโกโหติกาที่ล่วงลับไปแล้วเงี้ยให้คือว่า ช่วยทำบุญตรงนี้ส่งผลไปนะครับ
ค่ะ
และส่วนทุกบาททุกสตางค์ที่เห็นบางคนอาจจะว่าไอ้เงาะมันมาที่นี่มันมาตกเบ็ดมาตกปลาแล้วมันเอาตังค์ไปไหนหนอ
ค่ะ อา
ผมจะบอกท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่า
ค่ะ
ตังค์ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาผมจะเอาไปไว้ตรงนู้น แล้วก็
ไปทำบุญ
ไปทำบุญครับร่วมกับสมาคมชาวใต้จังหวัดชลบุรีถวายวัดครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาทำมา
อ่า
เขา ค่อยท่วมหัวกันแล้วผมไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ถึงอยากจะบอกท่านผู้ชมให้เข้าใจนะครับ
อ่า ค่ะ ก็มั่นใจได้เลยเวลาที่เจอพี่เงาะนะคะตามงานบุญสารทเดือน10เราก็มาตกเบ็ดเลยนะคะเราก็จะได้ให้พี่เงาะพาเราขึ้นสวรรค์ด้วย
ได้ครับ
นะคะนำบุญมาฝากนั่นเองถือว่ามีความสำคัญกับงานบุญสารทเดือน10 เป็นอย่างมาก
ครับ ครับผม ครับ
นะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
โอ้ ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
เลขทะเบียนกรุงเทพมหานคร 6469 หมายเลขระยอง 1678 นะครับ ขอความกรุณาขยับรถหน่อยครับ เจ้าของบ้านออกไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ มโนราตะเวนทั่วประเทศมาแล้ว และยังแสดงยังต่างประเทศ อาทิเช่น สวีเดน เดนมาร์ก และจะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศจีนครับ แก่ของคนแดนใต้ หาดูกันไม่ได้ง่ายๆเพราะหายสาบสูญไปนาน ครูแก้วกริยา มโนรารุ่นที่ 4 จากพัทลุง ได้นำกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนางรำมโนรานะคะเมื่อสักครู่ที่เราเห็นบนเวทีนะรำค่อน่
ค่ะ ใช
ข้างที่จะสวยงามเลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆโอ้โหสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคุยกับท่านนี้เลยเป็นคุณครูใช่ไหมคะเดี๋ยวแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณครูแก้วกิริยาพานุรัตน์ค่ะ
อ่าค่ะ
จากสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
นะคะ
นักเรียนที่รำนี้คือนักเรียนโรงเรียนถนอมพิษวิทยาลาดพร้าวกรุงเทพ
ค่ะ อืม
เด็กกรุงเทพหมดเลยนะคะ
เด็กกรุงเทพหมดเลยนะคะวันนี้มาโชว์รำมโนรานะคะที่เมืองพัทยาตัวอ่อนมากๆเดี๋ยวถามสักนิดนึงคุณครูคือแต่ละคนเนี่ยฝึกยากไหม
ใช่ ตัวอ่อน ใช่ ก็ยากนะคะ เริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลเป็นต้นไปอย่างคนนี้นะคะเริ่มแต่ชั้นอนุบาล
ค่ะ อืม คนไหนบ้าง ค่ะ
ต้องฝึกดัดตัวดัดมือดัดกระดูกเขาให้อ่อนเหมือนกับไม่มีกระดูกเลย
ค่ะ
ถึงจะขึ้นท่ารำได้
อ๋อ คือจริงๆเนี่ยถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็ก
ก็
จะดีใช่ไหมคะครูแก้ว
จะดีคือกระดูกก็ยังอ่อนอยู่
อืม
และความจำเขากำลังแบบจำง่ายกว่ารุ่นโตใช่ค่ะ
ค่ะ กำลังจำอืมค่ะ
ฝึกง่ายมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ต้องใช้เวลา
ประมาณเท่าไหร่
ฝึกอย่างน้อยปีหนึ่งถึงจะออกแสดงได้
1 ปีเหรอคะ
หนึ่งปีหนึ่งปี
ทุกคนเนี่ยถูกฝึกมา1 ปีเลยเหรอคะ
มากกว่าค่ะนี่ตั้งแต่อนุบาลนะคะตอนนี้ป .5 แล้ว10
โอ้โฮอืม
ขวบแล้วค่ะ ตั้งแต่4 ขวบ5ขวบ
ค่ะและอย่างคนโตเองนะน้องคนโต
นี่ 10 ขวบแล้ว คนโตป.1 ใช่ไหมคะ
อะฮะค่ะ
ตั้งแต่ป.1
ฝึกมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ป.1 กี่ปีแล้วลูก8 ปี
8 ปีแล้วนะคะแล้วอย่างการรำมโนราเนี่ยครูแก้วเราจะหาน้องๆยังไงที่แบบเขาเหมาะที่จะรำหรือว่ามีคุณสมบัติยังไง
ค่ะ เขา การคัดตัวนางรำนี่คุณครูไม่ได้คัดเลือกว่าจะเป็นคนอ้วนคนผอมคนขี้เหร่คนอะไรก็แล้วแต่คุณครูไม่ได้คัดแบบนั้น
เตรียมคลายออกจากสมาธิ
ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐาน
คัดที่หนึ่งคือใจรัก
บุญกุศลที่
ต้องใจรัก
ต้องใจรักมาอันดับหนึ่ง
ข้าพเจ้าทำในวัน
ค่ะ
ถ้าใจรักแล้วอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง
นี้ มีทานามัย
อื
เพราะ
ศีล
ม
ศาสตร์ทางด้านนี้ยากมากสำหรับการฝึกเป็นศาสตร์
มัย ภาวนามัย
ค่ะ
ชั้นสูง
จากอดีต
ค่ะ
ค่ะ
ชาติ
ยากมากสำหรับการฝึกไม่เหมือนกับรำไทยธรรมดา
จนถึงปัจจุบันชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าพเจ้าขอถวายแด่พระรัตนตรัย
แล้วถ้าเกิดเราฝึกผิดพลาดไปเนี่ย อันตรายกับชีวิตเขา
เหรอ
พระพุทธ
อันตรายกับกระดูกสันหลัง
พระธรรม
ค่ะ
อันตรายกับคอ
พระสงฆ์
อาจจะแบบว่า
อาค่ะ
อานิสงส์ผลแห่งบุญนี้
พิการไปตลอดชีวิตก็ได้
คืออันตรายต่อสุขภาพ
ขอให้เป็นผู้
แต่ที่ครูแก้ว
นะคะ
แก่
ฝึกมา 30 ปีที่
ค่ะ
บิดามารดา
ครูแก้วเป็นครูมาไม่มีผิดพลาดเพราะเรามี
ปู่ย่าตา
อืม
ครู
ยาย
ค่ะ
เรามีปู่ย่าตายาย
ครูบา
ค่ะ
ที่เรามาสักการะไหว้ในวันนี้ค่ะ
อาจารย์
ค่ะคือเรา
ผู้ที่ล่วงลับไป
ช่วยปกปักรักษา
ไหว้ปู่ย่าตายายก่อน
แล้ว
คุ้มครองใช
เจ้า
่
อืมค่ะ
ที่เจ้าทาง
นอกจากนั้นก็คือการฝึกฝนที่สม่ำเสมอด้วย
เจ้าป่าเจ้าเขา ดวงวิญญาณ
ใช่ค่ะฝึก
นะคะ
ทั้งหลายทั้งปวง
สม่ำเสมอฝึกทุกวัน
ค่ะแล้วก็เห็นว่า
ค่ะ
และสรรพ
มีน้องๆในนี้นะคะไม่ทราบว่าท่านไหนเอ่ยไปแข่งต่างประเทศเลย
สัตว์ทั้งหลาย จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ค่ะไปโชว์ค่ะ
ค่ะ
ไปโชว์ม้วนถาดไปโชว์ตัวอ่อน
เมื่อท่านได้รับกุศลผลบุญแล้ว
อ๋อ
ฝรั่งตกใจเลยโอ้โฮกระดูกจะหัก
ขอให้ท่านเปลี่ยนภพเปลี่ยน
ทำได้ไงใช่
หรือเปล่า <chuckles>
ภูมิ
ไหมค่ะคนไหนคะ
จำได้ไงค่ะ คนนี้
ไปอยู่ที่
อ
ค่ะ
ทุกข์
อา
าชื่ออะไรลูกอะเดี๋ยวถามหน่อย
ขอให้พ้นจากความทุกข์
มะเฟืองค่ะ
น้องมะเฟืองแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราไปโชว์ที่ต่างประเทศรู้สึกไงบ้าง
ไปอยู่ที่สุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ
เอามือ
ได้เผย
เนอะที่
ตบ
แพร่
ได้เผยแพร่นะคะวัฒนธรรมของคนใต้ของ
ที่น่องหนึ่งทีครับ
ใช
เรานะคะสุดท้ายอยากให้
่
สาธุ
ครูแก้วฝากอะไรสักนิดหนึ่งสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเป็น
แล้วกล่าวคำแผ่เมตตาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
นางมโนราบ้างค่ะ
ค่ะใครที่สนใจอยากจะเป็นมโนรานะคะก็เชิญได้ที่โรงเรียนถนอมพิตรวิทยาหรือว่าตามแหล่งที่มีคนใต้เขามาเปิดเพื่อช่วยกันสืบสานสานต่อมโนราซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูงตรงนี้เอาไว้
สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ค่ะ
ถ้าเยาวชนรุ่นหลังไม่ได้สืบสานเอาไว้ก็จะสูญหายไป
เราอุทิศบุญกุศลของ
ใช่นะคะก็
ค่ะ
เราให้หมดด้วย
สิ่งดี อนุรักษ์ไว้นะคะ
ต้องช่วยกันนะคะ
กัน
ใช่
คน
อาเว
ค่ะศิลปะ
รุ่นใหม่นะคะ
รา
ประจำถิ่นศิลปินประจำชาติของเรา
จงเป็นสุขเป็น
ค่ะวันนี้
ค่ะ
สุขเถิด
ต้องขอบคุณครูแก้วแล้วก็น้องๆนะคะขอบคุณค่
อย่าได้มีเวรแก่กันและ
ขอบคุณค่ะ
ะ
กั มังสานัง พลานัง อุทกังวลัง สุคันธรสัง มาตาปิตุโน คุณุตตลัง ศิลสานะมามิหัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สักการะ ด้วยโภชนาและอาหาร กับข้าวแกงและน้ำเหล่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมารับ ของสักการะเหล่านี้
รวยทุกคนรวยทุกท่านนะครับระวังกระเป๋าตัวเองด้วยนะครับ พวกฉวยโอกาสระวังนะครับมีกล้องวงจรปิดด้วยแล้วตำรวจคอยคุ้มกันอยู่ด้วยนะครับ เอาเลยครับเอาเลยเลย เร็ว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  คอยดูด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคนฉวยโอกาสมี
แคบๆนะครับแคบๆครับ
โยนมาไกลๆหน่อยโยนมาไกลๆหน่อย
โยนมาไกลๆค่อยๆโยนนะครับ
โยนมาไกลๆหน่อยข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
ระวังกันนะครับระวังกันไม่น้ำแกงอยู่ครับ น้ำแกงไม่ต้องโยนมานะครับน้ำแกงไม่ต้องโยนมาเขาจะเปียก พี่น้องเล่กันนะครับนะ
และแล้วนะคะงานบุญสารทเดือน 10 ค่ะคุณผู้ชมก็ดำเนินมาถึงในช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายที่เราเห็นกันในวันนี้ค่ะด้านหลังเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือการปีนเสาน้ำมันค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังทำการปีนเสาน้ำมันอยู่ค่ะสำหรับกิจกรรมการปีนเสาน้ำมันนะคะก็จะให้ผู้ที่สมัครใจค่ะเข้ามาร่วมกันนะคะปีนค่ะก็เริ่มจากคนที่ตัวใหญ่ที่สุดแล้วก็ตัวเล็กขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บตังค์อยู่บนยอดเสานั่นเองค่ะแต่ว่าจะมีความยากนิดนึงเพราะว่าเสาค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็มีน้ำมันไหลลงมาตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันค่ะสำหรับงานบุญสารทเดือน 10 ในปีนี้นะคะนอกจากกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะคะเรายังได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราผู้ร่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะถือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีอย่างหนึ่งต่อบรรพบุรุษของเรานะคะอีกทั้งค่ะยังเป็นการมารวมตัวกันเพื่อพบปะพูดคุยเป็นภาพบรรยากาศที่เรียกได้ว่าอบอุ่นจริงๆค่ะและวันนี้ค่ะทาง TMN CABLE TV ของเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศงานดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะดุลดาพันศักดิ์ TMN CABLE TV รายงาน
หน่อย จับหน่อยเอาจับหน่อยโอ้เอาเบาอย่าให้รุด อย่าให้รุดช้าช้า ช้าช้าเลยจะได้แบงค์พันนะช้าช้า ช้า ระวัง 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 คนเชียร์ก็สนุกระวังไถแฉลงนะไอ้เสื้อแดง มึงสบายกว่าเพื่อน ไอ้นี้โตขึ้นมาแข็งแรงแน่เอาค่อยๆ เอา เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เชียร์หน่อย เชียร์หน่อย โอ้ ยแน่นอนไปแบ่งกันเท่าๆกันลูกนะ นะครับต้องใช้ความสามารถหน่อย ที่เขาว่ากินเปรต คนที่ตายไปแล้วเขาบอกว่าเป็นเปรตเป็นเปรตมันจะไปอยู่นรกบ้างไปอยู่สวรรค์บ้าง เก็บจานด้วยนะลูกนะที่อาจารย์มากินไปเก็บในครัวด้วย นะ เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เชียร์หน่อย เชียร์หน่อย โอ้ ยแน่นอนไปแบ่งกันเท่าๆกันลูกนะ